ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Bee Swarm เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาหาของกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับของวันนี้ก็คือตามชื่อคลิปตามปกคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาตัว glitter กันนะฮะ โอเคก็วิธีการหานะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวการหาของหรือว่า item อื่นๆนะครับก็เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับวิธีแรกนะครับวิธีที่1แล้วกันนะก็คือการตี monster นะครับตี monster นะครับแต่อันเนี้ยนะครับก็ monster เขาจะเริ่มจากตัว mantis นะครับ scorpion เป็นต้นไปนะนะที่มีโอกาสได้นะครับ rhino กับอะไรวะ rhino กับ ladybug เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่มีนะฮะไม่มีโอกาสได้นะไม่อยู่ใน choice ไม่อยู่ใน choice มีได้บ้างไหมเนี่ย glitter มีไหมมี glitter ไหมมันก็ไม่มีเหมือนกันวะนะครับก็เป็นโอกาสได้นะครับเป็นโอกาสได้นะอาจจะไม่ได้ก็เป็นยังไงอ่ะมีทั้งโอกาสได้และไม่ได้ <laughs> โอเคนะผมอันแรกก็ตี monster นะต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นการปลูกต้นไม้นะครับได้จากการปลูกต้นไม้ต้นอ่อนของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวลองปลูกดูดิแนะนำนะครับก็ field สตรอเบอรี่นะมันแคบดีนะครับในการเก็บมันก็จะง่ายนะครับอันนี้นะครับได้มากได้น้อยหรือว่าโอกาสได้มากได้น้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวชนิดของต้นไม้นะครับว่ามันเป็นชนิดแบบไหนเนาะแบบ rare หรือว่าแบบต้นเขียวธรรมดาอะไรประมาณนี้นะฮะไม่นับรวมต้น debug นะที่เป็นต้นสีดำๆนะฮะหลายคนไม่รู้นะครับต้น debug คืออะไรวะ <laughs> ต้น debug คือต้นสีดำๆต้นไม้เนี่ยแต่มันสีดำๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือในเวลากลางคืนนะครับเราสามารถที่จะ ไปเก็บโทเค็นของ หิ่งห้อยนะครับก็มีโอกาสได้เป็นตัว glitter นะครับปกติแล้วเราจะได้เป็นตัว moon charm ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าโชคดีหน่อยนะครับมันจะได้เป็นตัว glitter นะครับโอเคต่อไปก็คือฟาร์มตาม field เลยฮะฟาร์มตาม field ที่มีโอกาสได้นะครับก็จะเป็น field ในส่วนของแดนดี้ไลออนตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น spider นะครับแล้วก็เป็นตัว pineapple นะครับก็คือ3 field ที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นสีขาวนะสีขาวนี่คือไม่รวมไอ้นู่นนะ coconut นะครับผมเฉพาะแดนดี้ไลออนนะครับ spider แล้วก็ pineapple นะครับโอเค นะต่อไปก็คือ ได้จากพวก leaf นะพวก sparkle นะครับแล้วก็พวกอะไรอะ meteor นะ meteor ไอ อุกกาบาตสีม่วงๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว festive gift นะครับ festive gift ก็คือไอผึ้งของขวัญนะครับเวลามันออก passive ก็คือเวลามันแจกของขวัญเนาะมันก็มีโอกาสได้ตัว glitter ด้วยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้จากตัวโอเน็ตครับโอเน็ตของเป็นที่เป็น quest ของบีมัสนะไม่ใช่ quest นะฮะก็คือสมมุติว่าเราทำ quest ของโอเน็ตเสร็จแล้วนะครับนี่ไง คือเราทำ quest บีมัสของโอเน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับ ก็คือgender at onet lit art อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็น item ด้วยนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นตัว buff ของ guiding star ด้วย อันนี้พี่ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เก็บไว้เปิด guiding ตอน stream ก็แล้วกันเนาะ ต่อไปครับ ต่อไปก็คือได้จาก quest นะครับ ได้ทั้งBlack Bear นะครับ Cyan Bear แล้วก็ตัว Spirit Bear นะครับ ก็คือเป็นมีหมีอยู่ 3 ตัวเท่านั้นที่ให้ glitter จาก quest นะครับ หลายคนคงจะผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับ quest อาจจะเป็น Spirit Bear เนาะที่ยังทำไม่ถึงไหนกันนะครับ เพราะว่า quest ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรอะยุ่งยากนิดนึงครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ขึ้นรายชื่อ quest ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าผ่านไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ยก็เอาชื่อ quest เนี่ยไปลองไป search หาดูแล้วกันนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอิงตามข้อมูลของวิกิพีเดียนะครับผมนะต่อไปนะก็สามารถหาได้โดยการ craft นะครับ craft นั่นเองเรามาดูนะครับ craft กันยังไงนะครับ ก็ craft ที่เครื่องปั่นตัวนี้นะ เลื่อนไปจนถึง ตัว glitter นะครับ แล้วก็ ต้องมี moon charm นะครับ25 อันนะครับ แล้วก็มีตัว magic bean นะครับเนี่ย magic bean แบบนี้นะฮะ1เม็ดนะครับ ก็จะได้ glitter 1อันนะครับผมแล้วก็ craft ไป อันนี้พี่ไม่ได้เปิดหน้านี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าของพี่เนี่ย craft เป็น gumdrop ค้างไว้นะครับ <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะ ต่อไปก็คือได้จากโค้ดนะครับ ได้จากโค้ดบางตัวนะครับ ก็บางคนใส่แล้ว บางคนยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโค้ดพวกนี้นะครับ ที่ได้ตัว glitter มานะครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นให้แล้วกันนะครับ ลองเอาไปใส่ดูแล้วกันเนาะโอเคนะต่อไปก็เป็นการ อะไรอ่ะซื้อนะครับ ซื้อจาก shop นะครับ เนี่ย พวกแพ็คบางตัวนะครับ ก็จะมีตัว glitter ให้ลองอ่านดีๆนะครับแพ็ค400เนี่ย ตัวนี้มี glitter ให้นะครับ glitter 10 อันเลย ไม่ใช่glitter 10 อันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแพ็ค4,500นะครับ ก็ได้ glitter เหมือนกันนะฮะเห็นปะ4,500 ได้ 100 glitter เลยทีเดียว โอ้โห มาเยอะจังวะนะครับ ก็อันนี้ได้จาก ใช้ Robux ซื้อเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือได้จากนะครับ ต่อไปก็มีโอกาสได้จากการเล่น Memory Match นะ Memory Match อันไหนวะ เดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ Memory Match ก็คือ game จับคู่นะ game จับคู่นะเผื่อใครไม่รู้เด้อนะครับผมอ้าวทำไมขึ้นยุ่งยากอย่างวะโอเค Memory Match โอเคอ่ะลองเล่นดูนะครับ ปึ้ง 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 คือไม่เห็นรูปร่างของ glitter เลย นะครับผม ออยอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะโอเค แล้วต่อไปก็เป็นอันนี้แล้วกันถั่ว เฮ้ย โอ้โหพลาดนะครับ ก็คือได้อันเดียวเองทุเรศมากเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปนะ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ซื้อโดยใช้พวกSnowflake กับตัว Gingerbread นะครับ ซื้อนะครับ ก็คือเป็นตัวนี่ฮะ Snow Queen นะ Snow Queen นะครับ ก็จะได้ Snow ได้ตัว 50 glitter เลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้ snowflake ประมาณ 5,000 นะครับ แล้วแถมยังได้ diamond bee ด้วยนะครับ ที่เป็นเจลลี่มาเข้ารังเราไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผึ้งที่เป็นเจลลี่ก็รูปร่างประมาณนี้นะ เราสามารถเอาเจลลี่ตัวเนี้ยพวกเนี้ยครับลากเข้าไปใส่รังได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นผึ้งตามชื่อนี้เลยนะครับผม คือไม่ต้องไปสุ่มให้วุ่นวายนะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะฮะก็คือสามารถได้จากเขาเรียกว่าเป็น พื้นที่ลับเนาะใช่ป่ะไม่รู้อะ เรียกว่าพื้นที่ลับแล้วกันนะฮะ ก็ได้จาก ห้องของหน้ากาก diamond นะครับ ลองมาดูนะ ห้องหน้ากาก diamond เนี่ยมันจะมีทางเดินที่เป็นพระจันทร์นะครับ เห็นป่ะ ก็คือต้องเข้าได้เวลาในช่วงเวลากลางคืน นะครับผมเดี๋ยวลองโดดไปแล้วกันนะครับโอเคนะ ก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน token glitter เลยนะครับ เห็นป่ะ คือถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ทำหน้ากากหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ไอตัว พระจันทร์เนี่ยมันก็จะเหยียบไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้พี่ทำหน้ากากมาแล้วนะครับ มันก็จะเหยียบได้ในเวลากลางวันด้วยอ่ะนี่ก็คือวิธีที่เร็วที่สุดในการออกไปนะครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ลับอีกที่หนึ่งก็คือในตัวของ ผึ้ง gummy นะฮะ ในตัวของผึ้ง gummy ก็จะมีอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นโทเค็นรูป glitter เหมือนกันนะครับ นี่ไงลองเข้าดูนะครับ ส่วนใครที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็คือไปทำ bat hot shot นะครับ ให้เสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ถึงนะครับ ก็คือให้เสร็จนะครับพอเข้ามาแล้วใช่ไหมเรามาดูที่หลัง รองเท้าเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ มันจะมีโทเค็นรูป glitter อยู่ครับผมเนี่ยหมุนๆอยู่เนี่ยเห็นป่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่อยากให้มันยาวมากนะครับ ก็คือพยายามให้ดูให้จบนะครับนะพยายามอยากทำให้ดูให้จบนะครับ จะได้แบบ ยังไงรู้เรื่องไปทีละขั้นทีละขั้นไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด ยังไงถูกใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะก็ส่วนใครที่เข้ามาดูบ่อยๆนะครับ แล้วลืมติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบาย